ตาอีตาอีตาอี ตาอี ตาอีเด็กๆตาอีสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น้ำตาลน้ำตาลหางยาวน้ำตาลหางสั้นน้ำตาลหางสั้นกับน้ำตาลหางสั้น ดำน้อยดำจิ๋ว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 น้ำตาลหางยาวลูกมา ตาลหางยาว ตาลหางยาวลูก มาเร็วมาเร็วมาเร็วอีพ่อใหญ่เร็วเร็วอีพ่อใหญ่กับอีแม่ใหญ่นั่นมาเร็วเร็ว เด็กชายอะไรนั่นมาเร็วเร็วเด็กชายดำ เด็กชายดำมาเร็วๆเพื่อนหิวจะแย่อยู่แล้วแม่ดำก็หิวเร็วๆเด็กชายดำ มาลุกมาเด็กชายดำ เด็กหญิงดำ เด็กชายดำเด็กหญิงดำหิวแล้วเหรอลูก มาเร็วมาเร็วอีแม่ใหญ่นั่นมาอีแม่ใหญ่นั่นมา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  แม่ใหญ่เอ้ยเฮ็ดจังไดอยู่น่ะลูกมาเร็วๆมาเร็วๆกูหิวแล้วนี่มา มาเร็วๆแม่ดำก็หิว หิวแย่แล้วหิวแย่แล้ว แม่ดำก็หิวค่ะดำน้อยดำน้อยหิวแล้วลูกดำน้อย แม่ขอโทษนะเมื่อคืนแม่ไม่ได้มานะแม่ดึก แม่กลับมาดึก แล้วแม่ก็เหนื่อยแม่ก็หลับไป นอนตื่นขึ้นมาอีกทีจะเที่ยงคืนแล้วเลยไม่ได้มา โอ้โห ยังไม่ออกมาหนึ่งตัวนะคะเด็กๆ มากินข้าวกันเร็ว กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน อันดับแรกต้องล้าง ชามจานช้อนก่อน ล้างกระมังก่อนลูก ไม่ให้มันสกปรก เอาน้ำน้อยไหม ล้างกระมังแม่ดำน้อยก่อน กระมังเด็กๆก็สกปรกเหมือนกัน มาเร็ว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  ของแม่ดำน้อยก็ของแม่ดำน้อย ของลูกๆก็ของลูกๆ โดนหมาน้อยเลยขอโทษลูกขอโทษ ดำน้อยตกใจ หมาน้อยก็ตกใจ โอ้ยโอ้ย ตัวไปหนีบตัวไปหนีบหญ้า ตัวไปหนีบหญ้าโอ้วิ่งหนีกันสนั่นหวั่นไหวเลย มาดำน้อยมาลุกมา แม่ตกใจแม่ล้ม เกี่ยวอะไรวะ โอ้ยแม่เกี่ยวสายอันนี้ เกี่ยวเครือไม้นะ เกี่ยวเครือไม้ล้มเลยนี่ให้กา หมาหนีหมดแล้ว ให้กานี่ให้ดำน้อยมาลุกมาดำน้อยมามาเร็วๆเร็วๆแม่ตกใจลูกแม่ก็ล้ม น้อยเอ้ยมาเด้อไก่ KFC ได้วันนี้ ไก่ KFC แต่เมื่อคืน ไม่ได้เอามาให้เลย เช้ามาก็อุ่นให้แล้วนะดำน้อย ไก่ KFC แล้วเด็กๆจะกินอะไร เด็กๆก็กินข้าวคลุกไก่ มาเด็กๆมาลูกมามา ตกใจไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยมาดำน้อยลูกมาเร็วๆเร็วๆหายหมดเลยเกลี้ยงเลยทั้งลูกทั้งแม่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กินข้าวเร็วแม่ล้มเฉย กินข้าวเร็วเด็กๆเร็ว มากินข้าวลูกมากินข้าว ล้มใส่เด็กๆเลย โอ้แม่หนูนาล้มใส่เด็กๆเลยนะคะ นี่ สภาพยังดีอยู่นะคะ ฝนตก โอ้ฝนตกยังดีๆอยู่แต่ว่ามีลมตีนี่หน่อยนึง มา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 กินข้าวลูกมาลมตีบ้านเลยลูกฝาลมตีหลังคาบ้านเลย มีลมตีหลังคาบ้านหน่อยนึงเลยลูก ลมตีหลังคาบ้านเปิดค่ะแม่ น้ำไม่ไหลค่ะน้ำโหงเลยนะคะ ลมตีหลังคาบ้านเปิดค่ะแม่ค่ะ เด็กๆออกมากินข้าวลูกมา ค่ะบ้านเปิดแม่ทำให้แล้ว มาเร็วเข้ามาเร็วเข้า ไปกินข้าวเร็วเข้าดำน้อย น้อยตกใจแม่หนูนาล้ม ของเครือไม่ล้ม น้อยตกใจค่ะแม่หนูนาค่ะ ตกใจทำไมดำน้อยเร็วๆมากิน แค่แม่อ้วนล้มเฉยๆ มาเร็วมาเร็วมากินข้าวกันเร็วเด็กๆเร็ว อันนี้น้ำแม่ดำน้อยนะ น้ำแม่ดำน้อย กินข้าวเร็วกินข้าวเร็วเด็กๆออกมาลูกออกมาออกมา จะล้มอีกแม่หนูนาก็ล้มอีก เร็ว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  เร็วมากินข้าวกันเร็ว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  แม่หนูนาก็ล้มอีกเร็ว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  แค่แม่หนูนาล้มไม่เฉยลูกมาดำน้อยมา มาเร็ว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  กินข้าวกับลูกๆเร็ว พาลูกๆกินข้าวเร็วดำน้อยเร็วคนเก่งเร็ว ดำน้อยมาแล้วนะ มาเร็วเด็กๆออกมา ออกมาลูกออกมาออกมาออกมาเร็วๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะออกมาเร็ว ใครร้องไห้นะฮะ ใครตกใจร้องไห้มาออกมาออกมา ออกมาเร็วๆเดี๋ยวกามันมากินหมดเร็วๆ เร็วๆกามันจะมากินหมดเร็วๆ เร็วๆเข้าเร็วๆเข้ากามันจะมากินหมดเลยดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็วกาเอ้ยอย่ามากินข้าวพวกหนูนะกานะ กาเอ้ยอย่ามากินข้าวพวกหนูหมดนะกานะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมากินข้าวกันเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็วมากินข้าวกินน้ำกันเร็ว เร็วเด็กๆเร็ว กามากินข้าวกินน้ำหมดนะไว้ข้างในให้เด็กๆนะคะแม่ดำก็กลัว แม่ดำก็กลัว <laughs> แม่เองดำมา <laughs> ดำน้อยกลัวแม่หนูนะ มาเร็วดำน้อยเร็วนนอยู่ทุ่งหญ้านน ไปอยู่ทุ่งหญ้า ส่วนเด็กหมา <laughs> ก็ไม่ออกมาเลย มาเร็วเด็กๆเด็กๆมากินข้าวเร็วข้าวไว้ให้ข้างในแล้วนะคะกลัวกามากิน มาลุกมาออกมา ของซ้ายนี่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 ของซ้ายนี่ ของ หญ้านี่ นี่ได้ตัดอยู่ คัตเตอร์มาตัด มาเร็ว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 หายหายเลย หายเลยลูกแม่หนูนา น้ำหงหลังคาบ้านนะคะ น้ำหงน้ำหงคือน้ำขัง ยังไงอยู่กันยังไงล่ะลูกมาออกมากินข้าวเร็วๆ ไปไปเอาไปกินข้าวไป ไปกินข้าวลูกไปเร็วๆไปกินข้าวไปกินข้าวไปเร็วๆเร็วๆแม่หนูนาทำข้าวให้แล้วไปกินข้าวเร็วๆไปกินข้าวไปกินข้าวมา ไปกินข้าวกันเร็วๆ ข้าวอร่อยข้าวอร่อย กินข้าวอร่อยเร็วเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าไปกินข้าวอร่อยเร็วตาดำปีๆอยู่นี่ เด็กหญิงนี่เด็กหญิงดำ เด็กหญิงดำไปกินข้าวไปลูกไปเด็กชายดำด้วยไป เด็กชายดำเด็กหญิงดำไปกินข้าว ไปเร็วไปเร็วออกไปกินข้าวกันเร็วเด็กหญิงน้ำตาล เด็กหญิงน้ำตาลเด็กหญิงสีผสม ออกไปกินข้าวกันเร็ว ไปเร็ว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 ไปกินข้าวกัน ไปไปมาเอาไปกินข้าวกันมามา มาออกมาเร็วออกมาออกมาออกมาแม่พาไปกินข้าวนะ เด็กๆกลัว หลบแทบไม่ทัน ไปกินข้าวกันเร็วไปกินข้าวกันเร็ว ไปกินข้าวกันมามาเร็วเร็วเร็วออกมากินข้าวกันน้ำตาลน้ำตาลหางสั้นเร็วๆลูกมามา มาคนเก่งของแม่เร็วๆ หลบแทบไม่ทันเหรอลูกเมื่อกี้นี่ ไปติดง่าไว้ถึงอีหลาไม่ชู โอ้เมนูน่าเสียเอาไปเล่นน้ำสะบอนี่เมื่อวานน้ำสะบอนี่ ตึงตึงตึงน้ำตาลหางสั้นค่ะหนูน้ำตาลหางสั้นนะคะ โอ้น่ารักจังเลยลูกใครว่าโอ้โหโอ้โหเหินฟ้า ตาลหางสั้นเหินฟ้าค่ะ อุ้ย เดี๋ยวแม่สิพาล้มอีกดอกของเครือ ไปล่อหมู่ออกมากินข้าวแล้ว ไปล่อหมู่ออกมากินข้าวไปอีหล่าไป ตาลหางสั้นนะคะ อ้าว สินอนต่อบ่นั่น หึ สินอนต่อบ่ ไปล่อหมู่มากินข้าวลูกหล่าไป กินน้ำแล้ว เข้าไป ไปกินข้าวเร็วๆ กินข้าว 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 ซุมนั้นออกมาแม่ ซุมนั้น มากินข้าวเร็วๆ บ่นี่น้ำตาลหางสั้นกินข้าวแล้วนี่ ออกมา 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 ออกมากินข้าวเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ออกมาเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆ เด็กหมาทั้งหลาย ออกมากินข้าวแล้ว ออกมา แอะ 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 มา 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 มากินข้าวกันเร็ว มา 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 กินข้าวกัน มากินข้าวกัน เร็วๆ เข้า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  เร็วเข้า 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 มีน้ำตาลหางสั้นตัวเดียวนะคะ แม่ดำก็หายจ้อย วันนี้น้ำตาลหางสั้นมากินตัวเดียวค่ะ มาเร็ว มาเร็ว เด็กๆ มาเร็ว มาเร็วเข้า มาเร็วเข้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่หนูนา พวกหนูตกใจนะคะ แม่ดำก็ตกใจค่ะ <laughs> แม่ล้ม โซบะคาว่าเลยแม่ <laughs> มาจุ๊บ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  ลูกจุ๊บจุ๊บได้เร็ว แม่ไปนะ แม่ไปนะ สายแล้ว แม่มาสายแล้วก็กลับเลยนะ เด็กๆ นะ อยู่รอดปลอดภัย อันดับแรก ต้องตัดเครือนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่หนูนาล้มอีก ดำยังไม่มาเลย หนุนกาก็กินอยู่ฝั่งโน้นแล้ว มันมีอาหารกาด้วยนะคะ ยังไม่ได้เอาไปให้กา กินของเก่าอยู่นะคะ กา อันใหม่ยังไม่ได้ไปให้ ดำน้อยหายจ้อยไปเลย ไปไสว่าดำน้อยนี่ หายไปเลยดำน้อย บ่เห็นซ้ำ เอา เดี๋ยวเอาข้าวให้กาก่อนเด้อจ้า